แต่ไม่ค่อยชอบเล่นตบๆเท่าไหร่ อันนี้มันได้ใช้หูฟังไงตบๆแม่งไม่ค่อยได้ใช้หูฟัง
ล็อกเครื่อง
ไป
โอ้นี่มันบ้านใหญ่ คอมโบของจอยหรือเปล่า
สวนสนุกล็อก
คอมโบคอมจอย
สวนสนุกล็อก
เอ้ยผมเก็บรูบิกให้
ไม่เดี๋ยวมั้ง
วาร์ปน่าจะวาร์ปมาหาผมนี่แหละ อ้าวแล้วขโมยกระเป๋ากูด้วยไอ้เฮีย
เยี่ยมมาก
ไม่มานะ
เฮ้ย แตกว่ะ
ของน้ำตาลเท่าไหร่
อะไรนะ
ของน้ำตาลมีเท่าไหร่
อะไรวะเดินมาเจอเลยวะ
เก้าร้อยกว่ามั้งแปดหรือเก้าร้อยนี่แหละ
เก้าร้อยเลยเหรอ
โอ้โหไอ้เฮีย
อ่า
ไม่เหมือนมีมีเก้าวินะ
เล่นยันลูกบวช พี่จะเล่นยันลูกบวชหรือเปล่า
แต่พี่ให้พี่อยู่ไกล
ทางบ้านทางบ้านใหญ่ทางยุคเด็กบ้านใหญ่
ตอนนั้น
มันซ้ำไหมวะเนี่ย
เก้าร้อย
ผมเปิดขวาล่างให้
กลับมาแล้ว
ผมปั่นขวาล่าง
กลับมากลับมา ดักดัก มีแมทเล่นอยู่มั้ง ซ้ำเพื่อนนะปั่นไฟเลย ไม้นี้เป็นของคุณ เฮ้ยที่พี่แกะอันนี้ให้
เนี่ยเด็กนี้มันขี้ซ้ำ
โอ้ยมันโซ่เยอะนะ โซ่เยอะชิบหายเลย โอ้
โก้เหรอ
ล้ม
ข้างหลังไว้แหละ
ไม่มีไม่มีไม่ได้ใส่มา
ไม่มีเสาระเบิดนะ
ไปบ้านเล็กมั้ง
แม่งตกเฟสสองตั้งแต่ยังห้าเครื่องอยู่เลยเฮียสวยละเกมนี้ผมว่า <laughs> ว่าสวยแล้วว่ะเกมนี้อ่ะ
จะสื่ออะไรของแต่
ฝากช่วยหน่อย มีใครไปช่วยไหม
กลับมากลับมาเฝ้ากลับมาเฝ้า
เอ็มต้องไปละ
ไม่ทำไมผมรู้สึกว่าหลอดมันลดไวมากเลยวะ เออ ธรรมดา ถ้าผมไปเทรด
เข้าไปสวน เข้าไปสวนสนุก
ผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
เดินเดินกลับมาแล้วเดินกลับมาแล้ว
ช่วยหน่อย แต่พี่
ช่วยแล้วช่วยแล้ว มันจะซ้ำมันดิไอเด็กเฮียเนี่ย
บล็อกเลยบล็อกเลย เอ้ามีเสาขาวเหรอ ไม่มี
มันไล่ต่อมันจะซ้ำโอ้โหแย่ละทีม พี่ตีอย่าเพิ่งจะบล็อกดิพี่รอเขาเล่นไม่ได้แล้วค่อยบล็อก พี่แบงค์รีบปัด
ไอ้เหี้ยมีระเบิดปะทุ
ตายแล้ว
อ่าแล้วพี่ไปบล็อกเขาทำไมบอกแล้วรอเล่นไม่ได้ก่อนครับบล็อก
ก็เล่นเขาเล่นไม่ได้มันโดนโซ่ไงกูเลยไปบล็อกกูบอกกูไปบล็อกกูก็มา
นะหมายถึงพอแบบว่า killer มันเริ่มตามทันนะ
ตามกันไง
เนี่ยแม่งพี่ซ้ำจังมา
มามาหาเครื่อง ทางสวนสนุก ปั่นไว้ก่อนนะ
จัง
เครื่องกู
เครื่องไหนปะ
ผมปั่นอยู่จริงจังมากขวาล่างเอ้ยซ้ายล่าง
อยู่กูที่
ห้องสวนสนุกมีคนปั่นยังอะ
ปั่นอยู่ตรง โอ้โหกูไม่ปั่นไม่เสร็จอะกูนั่งแกะอันเนี้ย
มาหาผมนะอยู่กับผมอยู่ผมบ้านเล็ก
ต้นไม้
คอมโบเฮียอะไร ไม่ใช่หรอก
โอ้แมสซิฟ
อันนี้แม่ธรรมดา ไม่ใช่คอมโบหน้าต่างมันต้องหันหน้าเข้าหาฝั่งเดียวกันคอมโบ
ก็เอาไว้โดดไงตอนนี้ปะ
เอาหลอกไฟก็อีกหลงไฟอีกเฮียละ เจอกันผมตายแล้วเจอกันทีมแค่นั้น
จริงจังวะ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะทำไมผมติดเนี้ย <laughs> แล้วทำไมผมติดบอลโล่อะผมยังไม่ได้จ่ายเลยนะ
มันเอาโซ่อะไรมาไม่รู้
แต่ดอนม่วง
อ่าแต่
มา
กูไม่น่าแข่งไม้เลยก็นึกว่ามันใช้ตายยากได้ตอนแรกอะโอ้ย
ทวิตทีวีคนอะ
ผมนึกว่ามันตายยากได้อยู่ เสียดายครับน่าจะปีไม้
มาตีเลยพี่ไม่ได้ หากูแล้ว
เอ็มโดนตำแน่
ไปไปเล่นสวนสนุกกับกู
อะไรนะ
โดนตำแน่ถ้ากูเชื่อ
เออมาเหอะ มันน่าจะตามผมไม่ทันหรอก
ให้พี่อยู่
พี่ตีไปปั่นพี่ตี ขอฮิวแป๊บ
ใคร
เฮียไอ้เฮียมันใช้โซ่
ตัวงี้ก็แตกดิ
มันใช้โซ่พัฒนาการพี่แบงค์ เซตนี้ผมต้องออกไปเล่นบ้างเลยวะไปดักพี่แบงค์ดีกว่า
โอ้มันรู้มันรู้มันรู้
แอดออนนี้แม่งโหด
แม่งมันจะเอาโซ่ใส่พี่เฮียพี่ก็ตีขวดนมซะ ซ้ายซ้ายกลาง แต่มันใหญ่
ผมมาดึงผมมาดึง
เครื่องอยู่กูมันเล็ก
โหโดดค่อยมาก
ก็มาดึงมันก็รู้อยู่แล้วว่าเรามาดึง
ไปเอาไปเอาไปเอาลูกบิดออกไป พี่จะปั่นละพี่จะไม่ฮิวละ
ไม่ไม่ไล่ไม่ไล่ไม่ไล่
พี่จะยอมตายนะ พี่จะปั่น
เฮ้ยแตกอย่างนี้แตก
จบแล้วจบแล้วเพื่อน
อย่างนี้แตกแล้วที <laughs> มันรู้ว่าผมมีรูบิกอ่ะ ที่หายแล้ว เรียบร้อยติดตายยาก
โอ้ ก็
แต่ยาก
ตายยากไปแล้วที
บล็อก
ตายยากก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ครับ
มันจะหลอก
ครับ
พับไม่ได้ มันจะหลอกรอผมพับไม้นี่แหละเมื่อกี้ ได้วะ
ไม่ได้
แม่งแค่ได้ปิด
เหี้ยเซตนี่อะไรวะแอนออน เดี๋ยวเจอกูไปเล่นบ้าง
โอ้อยู่ไกลจัดเลย โอ้แล้วแต่ เสียงมาหาพี่ ไม่ล้ม
ทำเหี้ยอะไรไม่ได้ไม่ขึ้นทะเล
อยู่กับพี่ หายแล้วแตกดิ ไม่ได้ฮิวด้วย
รูบิกมันอยู่ตรงไหนอ่ะ
ข้างหลัง
ไอ้ขับ
ยังไม่มาเลยน่าจะหลับไปแล้วมั้ง
แม่งเอ้ย มันจะอะไรขนาดนั้นล่ะไอ้เหี้ย โอ้โหจะแกะได้แล้วเหี้ยอะไรเนี่ยออกมาแล้วทีมเจอกันล้มแล้ว
<laughs> ชิโร่กูไม่เล่นแล้ว
เจอกัน
เฮ้ย
ล้มแล้วทีม ดีไม่โดน
อ่ะเดี๋ยวฮิวก่อนพี่จะฮิวให้
เอ
เมื่อ
โอ้
อ
คืนพี่ลงตอนไหนฮะ
ยเฮีย
แตก
น่าจะเกือบตีสองนะ
เฮีย
เหี้ยเล่นอย่างนี้
ผมจะได้ยินเสียงข้างบน
ว่า
จริงด้วยเสียง ข้างบนจริงด้วย ผมฟังดีนะเนี่ย ถ้าเราดักทางถูกได้ไหม
อ๋อ <laughs> พี่ตี ไอคนที่เราเคยเจอเขาอ่ะ
นั่นแน่ มุ่งหน้าไปบ้านเล็กเลยนะ
ที่เขาเล่นตัวอะไรอ่ะตอนนั้นจำไม่ได้หรอ
ติดต้นไม้
ที่ชื่อเกตอ่ะ ที่คือแบบว่าเขาแพ้เราแล้วเขาไปกดเนิร์ดอ่ะ เขาเล่นตัวอะไรแล้ว
เอไปเลย
เอ็มไม่มีกล่องพยาบาลหรือว่าเอ็ม
มีดีใช้ไปแล้ว
ไม่มองหลังด้วย
พี่ตายแล้วไป
มัน มันมีแอนออนเห็นออร่าด้วยอ่ะ
เห็นนะคนสุดท้ายอะ วิ่งมาสักขนาดนั้นจะไม่เห็นได้ไงวะ
เอาเลยไหมให้แก้ตัว
เสียงเรามันฟ้องนะเพื่อนเนียนไม่ได้หรอก
มันเจอพี่ตีแล้ว
รู้เปล่าที่เจอตาเนี่ยสตรีมเมอร์ด้วยนะ น่าจะตีสี่นะ ตีสี่อะ
ไอตอนที่เขาแพ้เราแล้วเขาไปกดเนิร์ดอะเกมเนี่ย
ไม่ออกเลยไม่มีใครออกน่าจะตีสี่
จำได้ไหม ตอนนั้นเขาเล่นตัวอะไรแล้วอ่ะ
ว่าไงต่ออ่ะเพื่อน คิดว่ารอดเหรอ ไม่รอดหรอก
ผมจะไปเล่นไอวอลโซนได้ยังเนี่ย
ไปเลย
ได้ได้
เรียบร้อยมาไปเบสเมนต์ซะ เฮ้ยทางหลังวะ
ที่จุติยัง
พยายามแบบมี
อย่างอีก
แปดเก้า
ชีวิตนะ
ประมาณห้าตา
โอ้โห ห้าตาเลยเหรอ
เอเคตอนหน้าต่างเรา
โอเคไปเลยก็ได้
เชื่อไม่ติดเบสเมนต์ เรียบร้อยครับ
อ่ะเดี๋ยวผมไปเล่นวอลโซนก่อนพี่ตีเดี๋ยวผมมาเล่นด้วย เบื่อละไม่ใช่ต้องเปลี่ยนเกมบ้าง
พักสายสายตาบ้างนะ
จบแล้ว เกมมันได้จบลงแล้ว แล้วก็มีโมลี่เหลืองแล้วก็อุตส่าห์ยืนรอตั้งนานไม่ได้ใส่หรอก จบครับผม จี จี ครับเกมนี้